อลันคาสาวสวยอกเบอเรอร์ผู้ที่เป็นอดีต Espada หมายเลขสามของไอเซนและเป็นตัวละครที่แฟนๆ Bleach ต่างชื่นชอบ เนเลียน สวัสดีครับผมฟิลจากช่อง KFT Studio ครับผมวันนี้พบกับรายการคอการ์ตูน อี พี สี่ ครับผมวันนี้นะครับเรายังอยู่กันในการ์ตูนเรื่อง Bleach เทพมรณะกันอีกเช่นเคยนะครับและวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของอลังคาสุดสวย Nel ครับ Nel หรือ Nelliel Tu Odelschwanck อดีตเคยเป็น Espada หมายเลขสามซึ่งได้โดน Espada หมายเลขแปดในตอนนั้นอย่างนอยโทราร่วมมือกับไซเอลฮอนโรร่วมกันทำร้าย Nel ซึ่งเหตุผลในการทำร้าย Nel นั้นเป็นเพราะว่านอยโทราไม่ชอบให้มีเพศหญิงมาอยู่ลำดับที่สูงกว่าตนและได้ทำร้ายเนลเลียนจนกลายเป็นร่างเด็กและสูญเสียความทรงจำเพราะโดนฟันหน้ากากฮอนโลจนแตกทำให้พลังวิญญาณรั่วไหลออกจากร่างกายกลายเป็นเด็กน้อยและต่อมาในตอนที่อิจิโกะได้บุกเข้ามายังฮูเอโกมโดเพื่อช่วยเหลืออิโนเอะที่โดนไอเซนจับตัวไปและกำลังเดินทางไปลาสนอเช่ขณะที่เดินทางไปนั้นได้เจอกับ Nel โดยบังเอิญโดยอิจิโกะเห็นว่าเด็กผู้หญิงกำลังโดนไล่ล่าโดยฮอนโลเลยได้เข้าไปช่วยเหลือแต่จริงๆแล้วเป็นการวิ่งไล่จับกันในแบบพี่น้องเท่านั้นแต่กระนั้น Nel ก็ได้เห็นว่าอิจิโกะถึงจะเป็นยมทูตแต่ก็ยังช่วยเหลือ Nel เลยทำให้ Nel นั้นอยากช่วยเหลืออิจิโกะโดยการเดินทางไปส่งที่ลาสนอเช่พอถึงลาสนอเช่ Nel ก็ยังตามอิจิโกะเข้าไปจนกระทั่งอิจิโกะได้เข้าต่อสู้กับอารันคาที่ตกอันดับ Nel ก็ได้ช่วยอิจิโกะด้วยการดูดกลืนเซโร่เพื่อป้องกันอิจิโกะและยังสามารถโจมตีสะท้อนกลับไปได้และน้ำลายของ Nel นั้นยังสามารถรักษาบาดแผลได้อ่อนๆอีกด้วยต่อมาหลังจากที่อิจิโกะนั้นสามารถเอาชนะอารันคาหมายเลขหกอย่างกิมจอลงได้แต่ร่างกายก็สะบักสะบอมก็ต้องมาเจอศึกหนักต่อเมื่อ Espada หมายเลขห้าในปัจจุบันอย่างนอยโทราได้เข้ามาท้าดวลและด้วยสภาพที่อิจิโกะยังบอบช้ำกับการต่อสู้กับกิมจออยู่นั้นทำให้อิจิโกะที่ต้องปกป้องอิโนเอะและ Nel ไปด้วยนั้นกำลังจะเสียท่าทำให้ Nel ที่เห็นแบบนั้นเลยได้ระเบิดพลังและร่างกายก็กลับมาเป็นร่างสาวสวยอีกครั้งและได้ทำการเข้าต่อสู้กับนอยเทราเพื่อปกป้องอิจิโกะและทำให้อิจิโกะได้เห็นหมายเลขสามที่อยู่บนแผ่นหลังของเธอและได้เห็นความสามารถในการต่อสู้ด้วยการดูดซับเซโร่ของนอยโทราเข้ามาเป็นของตัวเองและสวนกลับด้วยดับเบิลเซโร่แต่ก็ยังเอานอยโทราไม่ลงจึงทำให้ Nel จะต้องปลดปล่อยดาบจงขับขานกามูซ่า และได้ไล่ต้อนนอยโทราจนกำลังจะชนะ แต่แล้วด้วยที่ร่างกายที่เพิ่งฟื้นกลับมาเป็นครั้งแรก หลังจากที่ไม่ได้ฟื้นคืนร่างมานาน ทำให้พลังหมดและกลับมากลายเป็นร่างเด็กเหมือนเดิม หลังจากนั้น Nel ก็ไม่มีบทอีกเลย จนกระทั่งมาในภาคสงครามเลือดพันปี Nel ก็ได้มีบทบาทอีกครั้ง ด้วยการมาขอความช่วยเหลือให้อิจิโกะไปช่วยตามหาดอนโดแจ็คเกอร์ที่ถูกเหล่าควินซี่จับไป และหลังจากนั้น Nel ก็ได้รับความช่วยเหลือจากอุราฮาระในการทำให้เธอเปลี่ยนเป็นร่างผู้ใหญ่ได้ดังใจ และได้เข้าไปช่วยเหลืออุราฮาระในการต่อสู้กับควินซี่ และหลังจากนั้นก็จบบทบาทของเธอครับ ด้านความสามารถ ตอนเธอเป็นร่างเด็กมีความสามารถในการใช้ความเร็วสูง พุ่งเข้าไปหาเป้าหมายได้ ดูดกลืนเซโร่และสะท้อนกลับไปหาศัตรู สามารถใช้น้ำลายในการรักษาบาดแผลได้อ่อนๆ ส่วนร่างผู้ใหญ่ เธอจะดูดกลืนเซโร่ได้เช่นกัน แต่จะเป็นการเพิ่มพลังให้กับเซโร่ของตัวเธอเอง และปล่อยใส่ศัตรู การปลดปล่อยดาบของเธอมีชื่อว่าจงขับขาน กามูซ่า เธอจะมีขาเพิ่มมาเป็นสี่ขา มีลักษณะคล้ายแพะภูเขาในส่วนช่วงล่าง แต่ส่วนช่วงบนยังเป็นมนุษย์ มีหอกปลายแหลมทั้งสองด้านเป็นอาวุธ และท่าในการโจมตีคือ ลันซาโด เวเด เนเลียน เธอเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร ในร่างผู้ใหญ่ น้ำหนักอยู่ที่ หกสิบสาม กิโล มีผู้ติดตามคือเปเช่และดอนโดแจ็คเกอร์ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเรื่องราวของ Nel ที่ผมนำมาฝากในวันนี้ ถ้าตกหล่นตรงไหนนะครับ เพื่อนๆแฟนบีทก็สามารถแนะนำติเตือนกันเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้นะครับรายการคอการ์ตูนก็จบลงแล้วนะครับผม และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง KFT Studio ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
大丈夫。すぐに終わるから。